ตอนเช้าๆ จะต้องดื่มน้ำเป็นประจำนะคะทุกคนเพื่อความหน้าฟู Breakfast เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ อันยอนเลือกขนมปังฝรั่งเศส คุณแม่บ้านเนี่ยไม่ได้อบขนมเลย ฮัลโหลค่ะคันแท ได้เลยค่ะ จริงเลยคะถ้าอย่างนั้นส่ง location มาเลยค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันนะคะ bye ค่ะที่รัก
ขออนุญาตค่ะคุณอันยอน
อือ
ไม่ทราบว่าใส่ชุดไหนดีคะ
มีแต่ชุดเดิมๆอ่ะ เดี๋ยวฉันเลือกเอง โอเค
โอเคค่ะ
วันนี้คันแทชวนไปออกเดทนะคะ ไม่ได้เจอกันนานต้องสวยที่สุด <laughs> ทำคอนเทนต์สักหน่อย แต่งหน้ากันดีกว่าค่ะทุกคน Hi followers ของอันยอนทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องของอันยอน Beauty Channel วันนี้อันยอนมาพร้อมกับไอเทมใหม่ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ที่กำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ อันยอนจะมาสอนวิธีการแต่งหน้า everyday look สำหรับ dinner วันนี้ เอาล่ะ เรามาเริ่มต้นการแต่งหน้ากันด้วยแป้งของอันยอนดีกว่า นี่คือ Product ของอันยอนนะคะ แป้งเบอร์หนึ่งและก็เบอร์หนึ่งครึ่ง อันยอนใช้สองเฉดสีนี้รวมกันน่าจะ bright มากเลยค่ะ ส่วนนี้เป็น eyeshadow contour ทำให้หน้าของเรามีเงาขึ้น แล้วก็จะมี brush on มี lipstick มี primer มีน้ำมันการ์ดน้ำมันตะเกียง หน้าของเรา bright มากเลย เดี๋ยวลองดูลุควันนี้ค่ะ ฮัลโหลค่ะคันแทฉันพร้อมแล้ว อะไรนะคะ คุณไม่สะดวกมารับอย่างนั้นเหรอ อ๋อ คุณพ่อขับรถขึ้นต้นมะยมเหรอ ถ้างั้นไปดูคุณพ่อก่อนค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านก็ได้ โอเค เดี๋ยวฉันไปเองค่ะ Be happy don't worry ที่รัก โอเค bye รถติดจัง ไปเครื่องมือส่วนตัวดีกว่า โห ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วอะข้างล่างวิวสวยจังเลยอะ ไม่ทำคอนเทนต์ดีกว่า Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวอันยอน Beauty Channel นะคะ ตอนนี้อันยอนอยู่เหนือน่านฟ้าสาทรค่ะกำลังบินมาทานข้าวกับแฟนเย็นนี้อ๋อไม่ได้ขึ้นมาที่นี่นานแล้วอะอ๋อวิวสวยมากเลยข้างล่างรถติดมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ใกล้ถึงที่ลงจอดแล้วค่ะ อันยอนต้องไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านอาหารนี้เลยค่ะ ไปทางไหนคะ
ทางโน้นครับ
อ๋อ ทางนู้นเหรอคะ
ครับ ตาพาไปนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยตอเหรอคะ หนูไม่เคยเห็นตอมาก่อนเลยในชีวิตอ่ะคุณตาช่วยถ่ายรูปให้หนูกับตอหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
Grand Canyon
คุณอันยอนครับ เครื่องดื่มมาแล้วครับ จะรับแบบเย็นหรือแบบหยาดดีครับ
อ๋อ อย่างอันยอนก็ต้องรับแบบหยาดสิคะ Thank you.
อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณอันยอนเป็นแฟนคลับมาตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลย
พอดีเห็นคุณอันยอนอัพไอจีค่ะ ก็เลยตามมา
อ๋อค่ะ
อยากถามว่าใช้กล้องหรือใช้อะไรถ่ายรูปคะทำไมภาพสวยมากเลยค่ะ
อันยอนก็ใช้มือถือที่อันยอนใช้ปกติอะค่ะ นี่เลย Samsung Galaxy A สองสาม
โห สีสวยมากเลยค่ะคุณอันยอน
อายอนขอแนะนำเลยค่ะเครื่องนี้ Samsung Galaxy A สองสาม บอกเลยว่าเครื่องเดียวจบ หน่วยประมวลผลใหม่ เร็วแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยชิปเซตใหม่ Snapdragon หกแปดศูนย์ ใช้งานกี่แอปก็ไม่ต้องกลัวสะดุดไม่กลัวค้าง กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส ถ่ายชัดภาพสวยไม่กลัวเบลอ แบตอึดเล่นยาวๆตั้ง สอง วัน เก่งไม่กัก ฉลาดสุดๆเลยเลยค่ะ มี สาม สีให้เลือกตามใจชอบ มีสีฟ้า สีพีช แล้วก็สีดำ ส่วนอันยอนเป็นผู้หญิงหวานๆ ก็เลยเลือกสีพีชค่ะ
วิดีโอก็ยิ่งเลิศเลยค่ะ ภาพสวยมาก คมชัดมากเลยค่ะ
ก็เป็น Content Creator นะคะ ก็ต้องแบบ
อืม
นิดนึง <laughs> แต่ที่อันยอนเลือกคืออันยอนเลือกสีพีชค่ะ เพราะว่าสวยโดนใจมากจัดเลยนะคะ ตามเลยอย่างที่บอก อือฮึ
ได้ค่ะ เอาไว้เจอกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณอันยอนร้านจะปิดแล้วนะครับ
อ๋อ ขอโทษทีนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเช็คบิลเลยก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ขอโทษด้วยนะครับที่มาช้า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคันแทอันยอนรอได้น่ะ แบตอึด <laughs>
ว่าแต่ไปทานชาบูไหมครับ
อืมไม่อะ
โอมากาเสะ
ไม่อะ เบื่อแล้ว
หมูคุโรบุตะ เป็ดปักกิ่ง
ไม่อะค่ะ เบื่อแล้วไม่มีอะไรที่มัน challenge หรอ
นี่
เฮ้ย ซื้อมาฝากด้วยเหรอคะ รู้ใจสุดๆไปเลยอะคันแทอืมอืม เป็นเจ้าของ Samsung Galaxy A สองสาม เก่งไม่กัก เร็วแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กล้องหลังคมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบห้า เดือนที่ Samsung Experience Store Samsung dot com และร้านค้าที่ร่วมรายการ ราคาคุ้ม สเปคไม่กักจริงๆ สำหรับใครที่สนใจอยากจับจองเครื่องจริง ไปได้ที่ Samsung Experience Store หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Samsung และสามารถซื้อออนไลน์ได้ที่ ซัมซุง ดอท คอม หมดแล้วล่ะคะ อยากได้สักสองสามไม้เพิ่มอ่ะ ไปซื้ออีกได้ไหมคะ บาย